เป็น วันอาทิตย์เช้าวันอาทิตย์ เอ่อ ไม่ไม่เห็นดวงจันทร์เลยสงสัยจะน่าจะอยู่ด้านหลังเราหรือเปล่าเราก็มาถึงที่จอดรถ เขาวงพระจันทร์นะครับ พร้อมยังครับคุณรัศมีวิมล งวงเงียนะครับ <laughs> นี่ครับเป็น แสงไฟเลยนะครับ นี่ครับเราเห็นผู้ที่เดินลงมานะครับ สวนกันมา ใบหน้าอาบด้วยรัศมีบุญ เป็น ร้านค้าระหว่างทางนะฮะ พิชิตมาแล้วไงก็นอนได้ <laughs> เนี่ยทางเข้านะครับ ฮะ อ๋อนี่ อันนี้ทีมงานแล้วมาได้บอกว่าขอเริ่มต้นด้วยการยืดเส้นก่อน นี่ครับเริ่มด้วยการยืดเส้นก่อนขึ้นเขานะครับ อืด ครับ การเดิน ลงเขานะครับกล้ามเนื้อก็จะ ตึงกันไปเลย ครับ เรา เป็นการแฝงนัยยะธรรมะว่าเรา คิดไปทีละก้าวเลยครับ <laughs> มีสติอยู่กับปัจจุบันไปทีละก้าว มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะทำอะไรเราก็จะ สมปรารถนาไปได้ทุกเรื่องนะครับ อันนี้อันนี้แค่ตอนเริ่มเริ่มเนี่ย สีหน้าผู้ เดินผ่านมาก็จะอาบไปด้วยรัศมีแห่งบุญ ผู้ร่วมงานของเราครับก็ เอาผ้าแดงมาเขียนคำอธิษฐานนะ อันนี้ก็เป็นจุด บันไดขั้นที่หนึ่งนะครับ
ท่านที่รับผ้าแดงแล้วนะครับก็นำเขียนชื่อเขียนนามสกุลนะครับ
เหมือนเหมือนด่านที่หนึ่งเลยอะ
จะเป็นชื่อคนในครอบครัวคนที่ท่านรักก็ได้นะครับ เขียนเสร็จแล้วนะครับ ก็นำติดตัวขึ้นไปบนยอดเขาเลยนะครับ
อ้าว
นำไปอธิษฐานขอพรแล้วก็ผูกในจุดที่เราได้เตรียมมาให้นะครับ
พระอินทรพิลมพระจันทร์ก็จะอยู่ฝั่ง นี้นะครับ เดี๋ยวก็ เรา มา stage หนึ่งนะครับ ก็ คนจะติดนะครับมันก็เลย แต่มันก็ไปกันเรื่อยๆแหละครับ นี่คือลิฟต์พิเศษนะครับ เสื้อแดงนะครับ โอ้แล้ว ก็ โดนบังไว้นะครับ ได้ยินแต่เสียงเนี่ย ไปได้สัก
พันขั้น
พันขั้นนะครับประมาณเซตหนึ่งส่วนสี่นะครับนี่ก็เป็นด้านหลังพระพุทธองค์นะครับแล้วก็มี ดวงจันทร์จอดแทบจะทุกป้ายนะ นะครับ นี่ อืม ผ่านหลัก สองพันขั้นไปแล้วนะครับ สองพันขั้นเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่าชมจันทร์ดีกว่าครับนี่โอ้ เป็น จันทร์เพ็ญ ในช่วงวันมาฆบูชานะครับแล้วก็ ตรงที่เราเดินมาจากทางลาบนู่นนะครับโอ้วิว มันก็สวยทุกที่ครับมีโอกาสก็ ถ่ายไว้ก่อนนะครับเผื่อว่าขึ้นไปบนยอดแล้วคนเยอะถ่ายยาก นี่ก็ผมก็มีอาการหลับในมาบ้างนะครับเดี๋ยวขอของงีบสักแป๊บหนึ่ง ตรงจุดนี้นะครับก็เหลือประมาณ เก้าร้อยนะครับ ประมาณเดี๋ยวประมาณเก้าร้อยเก้า ก็ พระจันทร์โดนเมฆบัง มองไม่เห็นพระจันทร์ครับ โอเค อันนั้นไม่แน่ใจว่าใช่ยอดหรือเปล่าแต่ว่าก็ เดินมา สามพันกว่าก้าวแล้วเอ้ยสามพันกว่าขั้นเลยนะ ใกล้จะถึง จุดหมายปลายทางนะครับ บอกว่าขอพักก่อน พักก่อน มาภูเขา มายืนเท่ๆอยู่ ตรงริมเขา ตอนนั้นก็คืออ่าเห็นเห็นธงธรรมจักรกับธงชาติแล้วครับ ธงสีเหลือง <laughs> ก็กะเอาประมาณนะ ร้อยกว่าๆขั้น ร้อยนิดๆถึงประตู อันนั้นคือวิวด้านล่าง ก็ ประตู เนี่ยครับ มาแล้วครับความหวังของหมู่บ้าน ขึ้นมาคนเดียว
ข้างหลังได้ไหมอ่ะ
ความหวังของหมู่บ้าน ความหวังของหมู่บ้าน ไว้ ประมาณยี่สิบขั้น เก้าสิบแปดสิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบ เก้าแปด เจ็ด หกห้า โอ้สี่สามถึงแล้วครับถึงแล้ว หันหันมาหากล้องหน่อยครับ
วันนี้ก็ มาถึงแล้ว สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น ก็มาผูกผ้าแดงที่เราขอไว้ เป็นเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต
จุดที่ไปไหว้พระนะครับ
โอ้ เก่งจังเลยเนาะ
<laughs>
เก่งจริงๆ
ไม่มีซ้อน
เก่ง
นี่กับแม่ นี่ยาวเนี่ยลดไปได้ร้อยกว่าขั้น ปึ๊บ โอ้โหยังยังไปได้เรื่อยๆครับกระสอบเขียว ไปละ ก็ ถึงทางลงแล้วครับโอ้โหโดน โดนโดนแซง ถึง ผ้าแดงก็คือจุดเริ่มและจุดสิ้นสุด ของการ เดินทางขึ้นเขา ขึ้น สามชั่วโมง ตอนลงบาดเจ็บที่ขาเล็กน้อยก็เลย ใช้เวลา มากกว่าที่คิดก็ลงชั่วโมงครึ่ง โอเคครับ